ตอนที่146ขั้นแกนลมปราณ3ก่อนหวังหลินจะเข้าไปเขาได้นำผ้าคลุมสีดำปกคลุมศีรษะหลังจากเข้าไปได้มองรอบชั้นหนึ่ง และส่วนใหญ่เป็นกระบี่เหินกระบี่ทั้งหมดมีระดับสูงและผนึกในกล่องด้วยยันเซียน เพื่อป้องกันปราณกระบี่ที่เล็ดลอดออกมา นอกเหนือจากกระบี่เหล่านี้แล้วมีเสาผลึกในกลางห้องพร้อมด้วยกระบี่เหินสามเล่มลอยอยู่ขณะที่ปลายกระบี่ชี้ลงด้านล่าง แสงกระบี่ทั้งสามทั้งจางและสว่างขึ้นบางครั้งมันก็ส่องแสงสดใสขณะที่หวังหลินมองที่กระบี่สามเล่มในนั้นพนักงานคนหนึ่งเดินออกมาเขาอายุราว20 ปีและมีใบหน้าสดใสพลางตรวจสอบหวังหลินอย่างละเอียดเป็นเรื่องปกติสำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อนใบหน้าตัวเองเพราะเซียนหลายคนไม่ต้องการให้จดจำใบหน้าส่วนระดับฝึกตนของหวังหลินเขามีวิชาพิเศษของศาลาหลอมสมบัติเพื่อเอาไว้ตรวจสอบ ยิ่งตรวจสอบก็ยิ่งตื่นเต้นเพราะว่าระดับฝึกตนของหวังหลินกำลังเปลี่ยนผ่านระหว่างขั้นแกนลมปราณและพื้นฐานลมปราณระดับปลาย แม้ว่าพนักงานจะตกใจเขากลับไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าพลางถามขึ้นอย่างเคารพ ท่านอาวุโสสนใจกระบี่เหินสามเล่มนี้หรือหวังหลินถอนสายตาตัวเองออกและมองพนักงานเขาเห็นได้ทันทีว่าพนักงานคนนี้อยู่ที่ขั้นรวบรวมลมปราณระดับ7หรือระดับ8และถามขึ้นศาลาหลอมสมบัติได้ขายเตาปรุงยาหรือไม่พนักงานขายพอยักหน้าและยิ้มขึ้นท่านอาวุโสข้าเกรงว่าท่านจะหาเตาปรุงยาพบในศาลาหลอมสมบัติของเราเท่านั้น ทั้งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาซื้อหาได้หากท่านอาวุโสสนใจโปรดตามข้ามาที่ชั้นสอง หวังหลินเดินอย่างใจเย็นไปที่บันไดพนักงานรีบนำขึ้นไปก่อนที่หวังหลินจะก้าวขึ้นบันได เขาหันหน้ากลับมาและมองไปที่เซียนคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังต่อรองราคากับพนักงานอยู่ เขาครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนจะก้าวขึ้นไป หลังจากมาถึงชั้นสองพนักงานรีบเดินเข้าไปคุยกับชายวัยกลางคนห้องขวาก่อนจะรีบกลับลงบันไดข้างล่างอย่างรวดเร็วชายวัยกลางคนหัวโล้นและสายตาเปล่งปลั่งอยู่บางจังหวะเขาลุกขึ้นคารวะด้วยสองมือ ไม่ทราบว่าสหายเซียนต้องการเตาปรุงยาระดับไหนหวังหลินมองชายวัยกลางคนและพบว่าอยู่ที่จุดสูงสุดขั้นพื้นฐานลมปราณเช่นเดียวกับเขา หวังหลินรู้สึกประหลาดใจชั้นแรกมีเซียนขั้นรวบรวมลมปราณและชั้นสองมีเซียนขั้นพื้นฐานลมปราณ เช่นนั้นหมายความว่าชั้นสามจะมีเซียนขั้นแกนลมปราณรับผิดชอบอยู่ใช่ไหม ใบหน้าหวังหลินผ่อนคลายขณะที่ถามขึ้นท่านพอจะนำมันออกมาให้ข้าดูสักสองสามชิ้นได้หรือไม่ ชายวัยกลางคนหัวเราะและชี้ไปที่เก้าอี้ด้านข้างสหายเซียนโปรดนั่งข้าจะนำมันมาให้ท่าน เช่นนั้นเขารินชาหนึ่งแก้วก่อนจะเดินถัดไปที่ผนังแห่งหนึ่งและตีเข้าไป ระรอกปรากฏบนผนังจากนั้นมันก็กลายเป็นภาพลวงตา สตรีสาวสวย3คนเดินออกมาแต่ละคนถือถาดหยกสีขาว1ถาด บนถาดแต่ละถาดมีกล่องสีแดงขนาดใหญ่1กล่องที่มีขนาด2ตารางฟุต กล่องไม้ทั้ง3กล่องนี้มีขนาดเท่ากันแต่ลวดลายที่สลักบนนั้นต่างกันมีผนึกถูกวางไว้ทุกกล่อง สตรีสุดสวยทั้ง3คนเดินเข้าหาหวังหลินและจ้องเขา ชายวัยกลางคนหยิบหนึ่งในกล่องไม้ทั้ง3ออกมาวางมันลงบนโต๊ะและพูดขึ้น สหายเซียนสิ่งนี้หลอมจากหินดาราเขียวและผลึกหมอกลี้ลับจากส่วนลึกทะเลปีศาจ ใช้เวลา 49 เดือนเพื่อหลอมสร้างเตาปรุงยาเขียวลี้ลับขึ้นมันเป็นเตาปรุงยาอันดับ3จบคำพูดก็เคาะกล่องเปิดมันออกมาเผยให้เห็นเตาปรุงยาขนาดเท่ากำปั้น ใบหน้าหวังหลินสงบนิ่งเขาจดจำที่ลี่มู่หวานบอกเขาได้ว่าเตาหลอมยาที่เธอมีอยู่เป็นเพียงอันดับ2และเธอต้องการเตาปรุงยาอันดับ4หรือสูงกว่าเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีปัญหาใดๆกับเม็ดยาเส้นทางสวรรค์ หลังจากมองครั้งเดียวหวังหลินก็ถอนสายตาออกเขาไม่ได้พูดคำใด ชายวัยกลางคนยิ้มบางพลันสะบัดแขนและกล่องกลับเข้าสู่ถาดหยกเขาผ่านสตรีคนที่สองและตรงไปจับกล่องจากถาดของสตรีคนที่สามจากนั้นค่อยๆวางมันลงบนโต๊ะและยิ้มขึ้น ข้าเชื่อว่าสหายเซียนต้องการเตาปรุงยาคุณภาพยอดเยี่ยมเตาปรุงยานี้หลอมจากแกนอสูรวิญญาณระดับต่ำจำนวน 99 ชิ้นจากทะเลปีศาจมันถูกเรียกว่า เตาปรุงยาร้อยอสูรหากท่านใช้เตาปรุงยานี้เพื่อปรุงยาสักเม็ดหนึ่งจะมีโอกาสสูงที่เม็ดยาได้ดูดซับกลิ่นอายของแกนอสูร ซึ่งมันจะทำให้เม็ดยามีคุณภาพเพิ่มขึ้นจบคำพูดเขาเคาะกล่องไม้ตัวกล่องเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นเตาปรุงยาสีเลือด หากได้มองเข้าไปใกล้ๆจะเห็นใบหน้าอสูรวิญญาณ 99 ตัว อสูรวิญญาณเหล่านี้ดูราวกับเป็นของจริงพวกมันกระทั่งปล่อยเสี้ยวพลังปราณออกมา เตานี้อยู่ในภาวะถูกผนึกเช่นนั้นหากมันไม่ได้ถูกผนึกพลังปราณข้างในจะทะลักออกมา แม้กระทั่งหวังหลินก็ถูกเตาปรุงยาร้อยอสูรนี้ยั่วยวนแต่ใบหน้าเขาไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ชายวัยกลางคนจับที่กล่องไม้และพูดขึ้น สหายเซียนท่านต้องรู้ได้ว่าอสูรวิญญาณระดับต่ำเท่ากับเซียนขั้นแกนลมปราณสำนักของเราใช้เวลาและความพยายามไปมากเพื่อสร้างเตาปรุงยานี้มันจึงเป็นอันดับ5หวังหลินถอนสายตาออกมาหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยก็ถามขึ้นราคาเท่าไหร่ ชายวัยกลางคนยิ้มและตอบออกมาราคามาตรฐานอยู่ที่หินวิญญาณระดับสูง 100,000 ก้อน หรือท่านสามารถนำสมบัติที่มีคุณภาพเทียบเท่าออกมาได้ หลังจากได้ยินราคาหัวใจหวังหลินก็หดลงแม้ว่าเขาจะเตรียมการไว้แล้ว ไม่สงสัยเลยว่าเจ้าสำนักปีศาจรบใช้เงินทั้งหมดของสำนักเพื่อซื้อเพียงอันเดียว รอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้าชายวัยกลางคนขณะที่เขารินถ้วยชาให้ตัวเองจิบหนึ่งคราและพูดขึ้น เตาปรุงยาร้อยอสูรนั้นแพงก็จริงสหายเซียนสนใจเตาปรุงยาเขียวลี้ลับแทนไหมแม้ว่ามันเป็นหินวิญญาณ100,000 ก้อนแต่มันเป็นหินวิญญาณระดับกลางที่เท่ากับหินวิญญาณระดับสูง10,000 ก้อน หวังหลินมองเขาและตบกระเป๋าเกล็ดมังกรหนึ่งชิ้นปรากฏขึ้นบนโต๊ะ เกล็ดมังกรชายวัยกลางคนร้องขึ้นด้วยน้ำเสียงตกใจ เขาหยิบมันขึ้นมาและตรวจสอบอย่างระมัดระวังจากนั้นพูดขึ้นนี่มันเกล็ดมังกรที่เป็นอสูรวิญญาณระดับกลาง ท่านมีมากเท่าไหร่ ใบหน้าหวังหลินสงบนิ่งเขาไม่ได้ตอบแต่กลับถามขึ้นแทนต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะแลกเตาปรุงยาร้อยอสูรได้ ชายวัยกลางคนกดศีรษะลงต่ำและคำนวณเล็กน้อยก่อนจะยกศีรษะขึ้นเขามองหวังหลิน หากมังกรยาวอย่างน้อย300จังทั้งร่างก็คงเพียงพอที่จะแลกมัน โดยไม่ต้องพูดหวังหลินตบกระเป๋าและเกล็ดมังกรก่อเป็นภูเขาย่อมๆด้านหน้าชายวัยกลางคน หวังหลินไม่ได้มองชายวัยกลางคนขณะที่เขาจับเตาปรุงยาและเดินลงบันได ชายวัยกลางคนหายใจรัวและมองเกล็ดมังกรนั้นเขาปล่อยสัมผัสวิญญาณออกมา และพบว่าแม้ชิ้นเล็กๆจะหายไปมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับร่างมังกรที่สมบูรณ์เลย เกล็ดสมบูรณ์ของอสูรวิญญาณมังกรระดับกลางพูดได้ว่าอสูรวิญญาณระดับกลางเทียบเท่ากับเซียนขั้นวิญญาณแรกกำเนิดคนหนึ่ง แม้แต่ส่วนลึกของทะเลปีศาจก็ถือได้ว่ามันทรงพลัง ชายวัยกลางคนถึงจะเห็นมามากเขาก็เห็นเพียงเกล็ดทั้งร่างอสูรวิญญาณระดับต่ำเท่านั้นส่วนเกล็ดอสูรวิญญาณระดับกลางเห็นเพียงไม่กี่ชิ้นนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นมันทั้งร่าง เมื่อหันศีรษะขึ้นหวังหลินก็นำกล่องใส่กระเป๋าและเดินลงบันไดไปแล้ว หวังหลินรู้ดีว่ามันไม่ฉลาดที่จะแสดงความมั่งคั่งให้คนอื่นเห็นนี่เป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจปกปิดตัวเอง ทว่าเขายังไม่รู้สึกปลอดภัยแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจคุณค่าของเกล็ดมังกรเท่าชายวัยกลางคน เขารู้ว่ามันเป็นวัตถุดิบหายากหากชายวัยกลางคนเริ่มคิดเรื่องส่วนอื่นของมังกรและเริ่มโลภ นั่นจะเกิดปัญหาเขาไม่ต้องการแลกเปลี่ยนเกล็ดมังกรเว้นแต่จะจำเป็นเท่านั้นแต่ราคาของเตาปรุงยาสูงเกินไป นอกจากเกล็ดมังกรสิ่งอื่นที่เขามีก็คือน้ำพลังปราณ เปรียบเทียบกันแล้วหากเขานำสิ่งของฝืนลิขิตฟ้าเช่นน้ำพลังปราณออกมามันจะยิ่งเกิดปัญหามากขึ้นไปอีกหลังจากไตร่ตรองตัวเลือกแล้วหวังหลินตัดสินใจแลกเปลี่ยนเกล็ดมังกรและรีบหนีดีกว่า หวังหลินจากศาลาหลอมสมบัติออกมาและมองผ่านถนนอย่างเยือกเย็น ตอนที่เขาขึ้นไปชั้นบนจึงสังเกตได้แล้วว่ามีบางคนสะกดรอยเขาอยู่ หวังหลินจึงได้ติดสัมผัสวิญญาณของเขาบนตัวคนผู้นั้น เมื่อเขาออกมาจึงสังเกตได้ว่าคนผู้นั้นอยู่ในโรงเตี๊ยมอีกฝั่งของถนน มีคนจำนวนเล็กน้อยในโรงเตี๊ยมรวมถึงเซียนขั้นแกนลมปราณจำนวน3คนที่อยู่ถัดจากคนที่หวังหลินทิ้งร่องรอย ไว้หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยและตัดสินใจไม่ระเบิดสัมผัสวิญญาณ หลังจากวางแผนเขาก็ก้าวไปข้างหน้ากระตุ้นวิชาหลบหนีปฐพีออกมา ทว่ามีแสงสีขาวกระพริบวาบหนึ่งคราและเขาไม่อาจลงไปในพื้นดินได้ ทั่วทั้งเมืองปกคลุมด้วยค่ายกลที่ป้องกันวิชาหลบหนีปฐพีไม่ให้ทำงาน คิ้วหวังหลินขมวดเป็นปมขณะที่เขากระโดดขึ้นไปบนอากาศและเหาะเข้าหาประตูเมือง หวังหลินเหาะเหินไปชั่วครู่ก่อนที่เซียนชุดดำมาถึงจุดที่หวังหลินพยายามใช้วิชาหลบหนีปฐพี เขามองทิศทางที่หวังหลินจากไปและเลียริมฝีปากสายตาเต็มไปด้วยความโลภเซียนคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่กำลังต่อรองราคาชั้นแรกตอนที่หวังหลินเดินเข้าไป คนผู้นี้นามว่าเว่ยซานเขาเป็นหนึ่งในศิษย์ของสำนักปีศาจรบที่เข้ามาเพื่อซื้อสินค้าในหนานเต้า เมื่อเขาเห็นหวังหลินเข้าไปที่ชั้นสองเขาถูกล่อลวงและชำเลืองมองอย่างลวกๆไม่กี่ครั้ง ก่อนจะมองหวังหลินจากโรงเตี๊ยมตรงข้ามถนน เขากระทั่งส่งข้อความผ่านหยกสื่อสารเพื่อตามศิษย์สำนักมารปีศาจรบที่มาซื้อสินค้าในเมืองด้วยกัน หลังจากผ่านไปเวลานานเขาก็เห็นหวังหลินจากไป และคำนวณในใจว่าหวังหลินต้องได้รับสมบัติบางอย่างจึงช่วยไม่ได้ที่เว่ยซานจะมีความคิดชั่วร้ายขึ้น แต่เขาไม่สามารถมองเห็นระดับฝึกตนของหวังหลินได้จากการคาดเดาหวังหลินต้องอยู่ที่ขั้นแกนลมปราณ นั่นทำให้เขาอยากจะถอนตัวแต่เมื่อสหายเซียนมาถึงพร้อมกับผู้อาวุโสบางคน เขารู้สึกสุขใจและอธิบายรายละเอียดทุกอย่างนอกจากเขาแล้วมีคนมากกว่า10คนปรากฏตัวขึ้นระดับฝึกเซียนทั้งหมดแตกต่างกัน ส่วนใหญ่อยู่ที่ขั้นพื้นฐานลมปราณแต่มี3คนที่ปกคลุมในหมอกสีดำ เซียนทั้ง3คนนี้เป็นคนที่หวังหลินกังวล เว่ยซานหันร่างกลับมาและพูดด้วยความเคารพเหล่าผู้อาวุโสข้าไม่เชื่อว่าท่านทั้งสามจะอยู่ในหนานเต้าด้วย เช่นกันข้ามั่นใจว่าชายคนนั้นต้องมีสมบัติล้ำค่าติดตัวแน่น้ำเสียงแหบพร่าเต็มไปด้วยความโกรธเคืองเว่ยซานเจ้าก็พูดโอ้อวดเกินไปที่คิดว่ามันเป็นเซียนขั้นแกนลมปราณจริงๆแค่ขั้นแกนลมปราณเทียมจะมีสมบัติเซียนเยอะแค่ไหนกันเชียวเสียเวลาเปล่า ตอนที่147ขั้นแกนลมปราณ4ร่างในหมอกสีดำอีกคนพูดขึ้นเจ้าบิดาเถอะทันใดนั้นเขายื่นมือออกไปเพื่อจะตบเว่ยซาน ใบหน้าเว่ยซานขาวซีดทันทีและคุกเข่าลงกับพื้น ทุกอย่างที่ศิษย์พูดเป็นความจริงนอกจากที่ข้าเดาระดับของมันผิดไปศิษย์ความกลัวทำให้เขากลายเป็นผู้ติดอ่างศิษย์คนอื่นของสำนักปีศาจรบเผยสีหน้าต่างกันบางคนกระทั่งมีความสุขที่เห็นเขาทุกข์ร้อน สิ่งนี้ทำให้จิตใจเว่ยซานหนาวเหน็บเขาเห็นมือใกล้เข้ามาจากนั้นความคิดหนึ่งผุดขึ้นและร้องตะโกนข้าจำได้แล้วมันถามพนักงานที่ศาลาหลอมสมบัติว่ามีเตาปรุงยาอันดับ5ขึ้นไปหรือไม่ ความจริงเว่ยซานไม่ได้ยินคำพูดพวกนั้นชัดนักแต่สถานการณ์เคร่งเครียดทำให้เขากู่เรื่องขึ้นมา ขณะที่พูดออกไปกระทั่งตัวเองก็เริ่มเชื่อว่าชายคนนั้นอาจจะซื้อเตาหลอมยาจริงๆมือข้างนั้นหยุดลงทันทีเสียงแหบพร่าดังขึ้นเตาปรุงยาเว่ยซานเจ้ารู้ผลที่ตามมาหากโกหกข้าหรือไม่ เว่ยซานกัดฟันแน่นขณะพูดขึ้นสิบเดิมพันด้วยชีวิตช่วยไม่ได้ที่เขาจะยิ้มอย่างขมขื่นในใจ หากไม่สัญญาตอนนี้เขาคงตายทันทีดังนั้นอาจจะลองเสี่ยงกับมันดู ยังไงเขาก็จะตายอยู่แล้วแต่หากเขาพูดถูกเช่นนั้นจะรักษาชีวิตตัวเองได้ ผู้อาวุโสลำดับ3ยังไม่เชื่อคำพูดเขาไม่สำคัญว่าเขาจะพูดความจริงหรือไม่ เราออกไปดูด้วยตาตัวเองเถอะเมื่อคำพูดนั้นเอ่ยออกมาทั้งสามคนไม่ลังเลและตามหลังหวังหลินไปศิษย์คนอื่นติดตามทั้งสามไปอย่างรวดเร็ว เว่ยซานปาดเหงื่อเย็นเยียบออกจากหน้าผากและลอบสาปแช่งแต่ก็ยังติดตามไป ผู้อาวุโสทั้งสามของสำนักปีศาจรบมาที่เมืองหนานเต้ามีเรื่องสำคัญมากในการพบเจอผู้อาวุโสของอีกสามสำนัก ดังนั้นคำสั่งที่ได้รับมาจึงไม่อาจขัดขวางทั้งสามได้ตอนนี้การพบปะได้จบลงแล้ว ไม่มีใครหยุดพวกเขาแม้ว่าจะเป็นกลุ่มสำนักปีศาจรบรวมตัวกันส่วนหวังหลินมีบางคนหยุดเขาเพื่อตรวจสอบป้ายสิทธิ์อยู่ชั่วขณะจึงทำให้เขาเคลื่อนไหวช้ามาก และเพิ่มด้วยการสังเกตคนที่กำลังติดตามมาจึงตัดสินใจพุ่งผ่านทุกอย่างออกไป ในไม่ช้าหวังหลินก็พุ่งมาถึงประตูเมืองไม่นานนักสมาชิกของสำนักปีศาจรบได้เหาะมาถึงประตูเช่นกันหลังจากพวกเขาจากไป ศิษย์ของสามสำนักหลักของหนานต้าวปรากฏตัวขึ้นพวกเขาถูกนำโดยเซียนขั้นแกนลมปราณ 2-3 คน ทั้งหมดได้รับคำสั่งให้ไล่ศิษย์ของสำนักปีศาจรบออกไปหากมีการต่อสู้กันภายในเมือง แต่หากออกจากเมืองไปแล้วอย่าหยุดหรือช่วยพวกเขา หลังจากหวังหลินจากเมืองหนานต้าวมาเขาลงไปใต้พื้นดินโดยใช้วิชาหลบหนีปฐพีอย่างรวดเร็ว1 ใน 3ขั้นแกนลมปราณตกตะลึงเขาสะบัดมือและกระจกโบราณปรากฏขึ้นบนฝ่ามือ จากนั้นปล่อยพลังปราณออกมาจากปากและชี้นำให้มันเข้าไปในกระจกโบราณ กระจกส่องแสงเปล่งปลั่งและแสงสีรุ้งพุ่งออกมาแสงนั้นชี้ไปบนพื้นตำแหน่งทิศทางที่หวังหลินจากไปพลันพุ่งออกอย่างรวดเร็ว ทั้งสามคนเหยียดยิ้มและติดตามลำแสงการไล่ล่าพร้อมกับเหล่าผู้อาวุโสทำให้ศิษย์ของสำนักปีศาจรบทั้งหมดรู้สึกตื่นเต้นมาก หวังหลินขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะสั่งให้สัมผัสวิญญาณที่วางไว้กับเว่ยซานระเบิดออกมา เว่ยซานอยู่ในกลุ่มสำนักปีศาจรบทันใดนั้นกรีดร้องอย่างโหยหวนไอออกมาเป็นเลือดและหล่นลงจากกระบี่ตัวเองศิษย์ที่ติดตามต่างมีใบหน้าเปลี่ยนสีทันทีความเร็วของหวังหลินไม่ได้ช้าลงเขากระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและเพ่งไปที่คนคนหนึ่ง อีกครั้งที่ศิษย์อีกคนของสำนักมารปีศาจกรีดร้องโหยหวนและหล่นลงไป เป็นผลให้ศิษย์ของสำนักปีศาจรบหยุดลงและไม่กล้าไล่ล่าต่อ มีเพียงเซียนขั้นแกนลมปราณทั้งสามที่ไม่ใส่ใจทั้งยังไล่ล่าต่อไป เซียนคนหนึ่งสะบัดแขนและตราประทับขนาดใหญ่สีดำปรากฏขึ้นมันหมุนรอบตัวเขาหนึ่งครา จากนั้นเผยรอยยิ้มเยือกเย็นและสะบัดออกตราประทับสีดำทุบลงพื้น จังหวะที่ตราประทับทุบลงหวังหลินหันร่างและหลบไปรอยยิ้มของเซียนคนนั้นหนาวเหน็บยิ่งขึ้น เขาควบคุมตราประทับให้ทุบบนพื้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นร่างหนึ่งออกมาจากใต้ดินพลันมองมาที่ทั้งสามอย่างเยือกเย็นหวังหลินเหาะหนีอย่างรวดเร็ว เซียนที่เรียกกระจกโบราณออกมาร้องตะโกนขึ้นส่งสมบัติที่เจ้าได้จากศาลาหลอมสมบัติมาไม่เช่นนั้นตาย ขณะที่เขาพูดประโยคนั้นแสงสว่างปรากฏหน้าสายตาขณะที่กระบี่เหินเล่มหนึ่งแทงเข้าหาเขา เขาพลันรู้สึกกลัวขณะที่บังคับร่างกายให้ขยับไปทางซ้ายเล็กน้อยความเจ็บปวดเล่นผ่าน เมื่อกระบี่แทงทะลุหน้าอกและออกไปด้านข้างเช่นนั้นเขาออกมาเป็นลิ่มเลือด กระบี่เหินนี่มันอะไรกันใบหน้าขาวซีดเต็มไปด้วยความกลัวหากเขาไม่อาจตอบสนองได้เร็วพอคงตายไปแล้ว หวังหลินลอบถอนหายใจและสะบัดแขนกระบี่ผลึกปรากฏขึ้นบนฝ่ามือเซียนขั้นแกนลมปราณอีกคนตกใจ เขานำค่ายกลป้องกันออกมาอย่างรวดเร็วก่อนจะจ้องไปที่หวังหลิน ไปซะดวงตาหวังหลินเยือกเย็นหลังจากพูดคำนั้นออกมาเขาก็เหาะไปข้างหน้าต่อไป เซียนขั้นแกนลมปราณทั้งสามคนมองหน้ากันเองจากนั้นมองกระบี่เหินรอบตัวหวังหลิน กระบี่อันแข็งแกร่งเช่นนี้หายากมากความโลภปรากฏขึ้นในสายตาคนทั้งสามและจากนั้นไล่ล่าหวังหลินต่อไป เซียนที่ได้รับบาดเจ็บนำสมบัติป้องกันออกมาหลายชิ้นก่อนจะผ่อนคลายเล็กน้อยเขานำเม็ดยาออกมาเพื่อรักษาตัวเองในท้ายสุดได้บดขยี้เม็ดยาจำนวนหนึ่งและทาบนแผล จากนั้นลังเลเล็กน้อยและนำหินหยกออกมาเขาวางมันบนหน้าผากและโยนออกไป ในเวลาไม่กี่ลมหายใจหินหยกก็หายไป หวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและพบว่าทั้งสามคนยังไล่ล่าเขา นั่นจึงช่วยไม่ได้ที่เขาจะเยาะเย้ยทั้งสามต้องการสังหารเขาเพื่อชิงสมบัติเซียน สำหรับหวังหลินแล้วการไล่ล่าของทั้งสามคนไม่ถือว่ามากมายนักหากเป็นเพียงคนเดียวเขาคงตัดสินใจสู้ตอนนี้กลับมีตั้งสามคนแม้ทั้งหมดจะเป็นเซียนขั้นแกนลมปราณระดับต้น หวังหลินไม่อาจดูถูกพวกเขาที่ร่วมมือกันได้ทว่าเมื่อเขาสร้างแกนพลังของตัวเองได้สำเร็จการสังหารทั้งสามคนจะง่ายราวกับฆ่ามดเท่านั้น ภายใต้การไล่ล่าติดตามของเซียนขั้นแกนลมปราณ หวังหลินวิ่งหนีทั้งวันระหว่างนี้ทั้งสามได้ใช้สมบัติหลากหลายชิ้นเพื่อให้หวังหลินช้าลงหลังจากการลอบโจมตีคราแรกด้วยกระบี่ผลึกทำให้ทั้งสามคนป้องกันตัวอย่างแน่นหนา สายตาที่หวังหลินจ้องยิ่งเยือกเย็นมากขึ้นสัมผัสวิญญาณมุ่งเป้าไปที่ทั้งสามคน และสายฟ้าแดงขอบเขตจะวี่พุ่งออกมาเซียนทั้งสามคนเห็นเพียงแสงสีแดงกระพริบวาบก่อนจะรู้สึกราวกับค้อนทุบศีรษะตัวเอง เลือดออกมาจากปากและจมูกทำให้การเคลื่อนไหวหยุดชะงักเล็กน้อย ทั้งสามเผยความสยองขวัญแบบที่ไม่เคยพบมาก่อนในชีวิต เซียนที่ได้ระบาดแผลมาก่อนทำให้เลือดกลบปากอีกคราดวงตาสีแดงฉานและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด หากไม่ใช่ว่ามีคนถัดจากเขาจับตัวไว้เขาคงหล่นลงจากกระบี่ของตัวเอง สัมผัสวิญญาณของเขาสงบลงจากนั้นพูดกับอีกสองคน มันไม่ใช่เซียนขั้นพื้นฐานลมปราณทั่วไป มันต้องเป็นคนที่ห่างจากขั้นแกนลมปราณอีกเพียงนิ้วเดียวเท่านั้น เราต้องสังหารมันหากปล่อยให้มันสร้างแกนพลังได้สำเร็จด้วยวิชานั้นเราสามคนจะตายแน่นอน ข้าได้รายงานหัวหน้าสำนักแล้วข้าเชื่อว่าเขาจะส่งกองหนุนมาในไม่ช้า คิ้วหวังหลินขมวดขึ้นตามปกติแล้วขอบเขตจวี่ไม่มีผลต่อเซียนขั้นแกนลมปราณ แต่กลับได้รับผลกระทบจากระดับฝึกตนของเขาด้วยการสำเร็จวิถีเซียนนรกและสร้างต้นแบบแกนพลังขึ้น เขากลับสามารถทำให้เซียนขั้นแกนลมปราณได้ระบาดแผลแต่ไม่อาจสังหารได้ แม้ว่าบาดแผลดูไม่รุนแรงและเซียนขั้นแกนลมปราณเพียงพักสักเล็กน้อยก็ฟื้นฟูได้ หากมีเพียงคนเดียวเขาจะใช้พลังตัวเองทั้งหมดพร้อมความช่วยเหลือจากเจ้าปีศาจเขาคงเอาชนะได้ แต่มันมีกันสามคนดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงวิ่งหนีเท่านั้น หวังหลินลอบถอนหายใจขณะที่เหินร่างไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว 8 ชั่วโมงถัดไปเมื่อกลางวันเปลี่ยนเป็นกลางคืนหวังหลินใช้ขอบเขตจวี่หลายครั้ง แต่มันเพียงทำให้อีกฝ่ายช้าลงเท่านั้น หวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณตัวเองออกมาพลันหยุดกึกทันที พร้อมกันหันไปมองศัตรูที่ตามล่าเขามา2 วัน 1 คืน ทั้งสามคนเหน็ดเหนื่อยมากแต่กลับไม่หยุดไล่ล่า หากปล่อยให้หวังหลินหนีไปและบรรลุขั้นแกนลมปราณ ทั้งสามคนตายแน่นอน เมื่อหวังหลินหยุดลงทั้งสามคนสับสนอย่างมาก ในเวลาเดียวกันหวังหลินยกแขนขึ้นบนอากาศราวกับกำลังต่อสู้กับสวรรค์ สายตาเยือกเย็นและเส้นผมปลิวตามสายลม กระบี่เหินผลึกปลดปล่อยกลิ่นอายเยือกเย็นใต้ฝ่าเท้าในไม่ช้ามวลเปลวไฟสีฟ้าปรากฏขึ้นบนฝ่ามือขวา ขณะที่เปลวไฟปรากฏอากาศบริเวณโดยรอบเริ่มหนาวเหน็บทันที เปลวไฟสีฟ้าเป็นอีกไม้ตายหนึ่งของหวังหลินนอกจากขอบเขตจวี่นับที่เขาใช้ขอบเขตจวี่มา เขาก็ไม่ต้องการใช้เปลวไฟสีฟ้านี้ ในหุบเขาซากศพที่ 14 เขาพบว่าเปลวไฟสีฟ้านี้ไม่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ทุกครั้งที่เขาใช้มันจะลดน้อยลงเรื่อยๆ ทว่าตั้งแต่ที่ทั้งสามไม่หยุดไล่ล่าเขาจึงไม่มีทางเลือกที่จะใช้มันออกมา จังหวะที่เปลวไฟสีฟ้าปรากฏใบหน้าเซียนขั้นแกนลมปราณทั้งสามคนเปลี่ยนไปอย่างมาก ก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรหวังหลินสะบัดแขนและเปลวไฟสีฟ้าพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างช้าๆแม้ว่ามันจะดูเชื่องช้าแต่มันกลับเร็วมาก ลมน้ำแข็งอันรุนแรงพุ่งปะทะเข้ากับทั้งสามคน เซียนสามคนไม่ลังเลที่จะแยกทางกันทว่าความเร็วของเปลวไฟสีฟ้าเพิ่มขึ้นหลายเท่า และร่อนลงบนเซียนขั้นแกนลมปราณที่ได้รับบาดแผลหลายครั้ง ในพริบตาร่างกายปลดปล่อยแสงสีฟ้าออกมาและหายไป ทั้งยังไม่มีเวลาจะกรีดร้อง เปลวไฟสีฟ้าอ่อนแอลงเล็กน้อยและพุ่งออกไปหาเป้าหมายถัดไป ทว่าขณะนั้นเองเสียงดังสนั่นออกมาบนพื้นที่ห่างไกล หวังหลินสังเกตเห็นแสง7หรือ8เส้นลอยเข้ามาทางนี้อย่างรวดเร็ว ใบหน้าหวังหลินเปลี่ยนไปพลันชูมือขวาขึ้นและฟื้นฟูเปลวไฟสีฟ้าก่อนจะหนีไป เวลานี้เขาใช้พลังปราณไป 1.2 เท่าและวิ่งหนีด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ